สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาทำให้กันที่อยากจะทราบนะคะว่าคนที่เพิ่งจากเราไปเนี่ยนะคะเขาจะกลับมาหรือเปล่า จะมีการกลับมา return กลับมาเริ่มต้นใหม่บ้างหรือไม่นั่นเองนะคะเนาะสำหรับท่านที่ยังรักยังรอยังคิดถึงเท่านั้นนะคะส่วนท่านที่ไม่เอาแล้วก็ฟังเป็นเอ่อเป็นความบันเทิงได้ขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะเนาะบางคนท่านก็อยากจะรู้ไงว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่ายังรอยังคิดถึงเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมานะคะ รักเขาเสมอเนี่ยเออคนที่รักเท่านั้นนะถึงจะเข้าใจเนาะสำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะก็ก็คือจะเป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะบางครั้งอาจจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะสำหรับราศีกันย์นะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั่นเองการแบ่งวันที่ตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะส่วนท่านที่สนใจอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องเอ่อมามาสุ่มมาเดาว่าใช่ของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะได้ฝากดีไลน์ที่ใต้คลิปก็จะได้ส่องเขาไปตรงๆเลยว่าเขาคิดยังไงแล้วไปต่อมันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าในดวงชะตาของเราเนี่ยเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างถึงเวลาต้องเลิกจริงๆไหมคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่าก็จะได้ทราบนะคะหรือว่าอะไรดีอะไรจะเสียในดวงชะตาเราบ้างจะได้ไปให้ถูกที่ระวังให้ถูกจุดนั่นเองนะคะเนาะเอาละนะคะเริ่มเริ่มไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่หนึ่งคทาไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเอ่อยังไงชาวราศีกันย์มีใครที่ไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่านะคะก้าวออกไปสู่สิ่งใหม่ๆประตูบานใหม่โอกาสใหม่คนใหม่นะคะเนี่ยแหละเป็นชาวกันหรือว่าเป็นคู่กรณีของคุณหรือเปล่านะคะที่เห็นเนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะส่วนท่านที่ที่รอเขาเนี่ยก็รออยู่ก็ยังคิดถึงยังนั่งเหม่อยังเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆยังคิดถึงเขาเสมอยังลืมเขาไม่ได้เพราะหัวใจที่มันเนาะยังรักหวังว่าคนนี้จะเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเราหวังว่าจะได้แต่งงานกับเขาหวังว่าเราจะเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหวังเยอะมากเลยนะชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะจริงใจแต่ทีเนี้ยนะคะเอ่อเหมือนเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกของเราความต้องการของเราแต่มันเป็นการต้องการแค่เพียงฝ่ายเดียวหรือเปล่าความรักแค่เพียงฝ่ายเดียวไหมนะคะซึ่งเราเหมือนกับว่าเป็นการทบทวนตัวเองนะคะย้อนมองกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยมันใช่หรอเราหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราคิดแค่คนเดียวคุณจะพยายามหาเหตุหาผลให้กับตัวเอง จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะ ชาวราศีกันย์ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีกันย์นี่แหละ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เอ่อ ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายให้ดีกว่า เพราะมันมีอยู่สองมุมนะคะ บางท่านก็มีการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่โอกาสใหม่ไปแล้ว บางท่านเหมือนกับว่า เอ่อ ใจที่มันลืมยังไม่ได้ ยังยึดติดยังรอเขาเสมอเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นการพยายามหันหลังให้ พยายามที่จะลืม พยายามเดินออกมาจากความรู้สึก นะคะ แต่จะทำได้หรือเปล่า เพราะว่า ในความห่วงหาอาทร ในความคิดถึงในการที่เราไปไหนก็ไปยัง ยังไม่สุดนะคะ อาจจะเจอกันจากที่ทำงานไหมก็มีด้วยนะคะ จะมีการได้พูดคุยกัน ได้เจอกันจากที่ทำงาน จากสิ่งที่เรากระทำนี่แหละนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ให้ ขอดูความคิดความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ จะได้พูดให้เคลียร์ๆไปเลยว่าไพ่หนึ่งดาบหนึ่งกระทาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเราหรือเปล่า อุ้ย ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยอ่ะ เขา เขาบล็อกเรานะ ช่วงนี้นะคะ เราถูกเขาบล็อกความสัมพันธ์ความรู้สึกด้วย หรือแม้แต่เป็นการบล็อกช่องทางการติดต่อก็ได้ โกรธกันนะคะ มีเรื่องวุ่นวาย มีเรื่องที่มัน เรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันไหม อยู่ๆมันก็พังฮือลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่เราไม่ตั้งตัว ตั้งตัวไม่ติด นะคะ หรือไม่ก็เรื่องที่เราเขา เขาเรียกว่า เรื่องไม่เป็นเรื่องก็มีด้วย อะไรใดๆก็แล้วแต่แหละนะคะ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันของเรา เราคิดไม่ถึงมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น ความรู้สึกเรามันเหมือนโดนพังทลายลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ด้วย หรือไพ่สลับความรู้สึกก็ได้ อาจจะเป็นความรู้สึกทางฝั่งเขาก็ได้ เขาหวังกับเรามากด้วยเช่นกัน แล้วทีเนี้ยนะคะ มี พอมีปัญหากัน พอมีเรื่องทะเลาะกัน เราก็พยายามหันหลังให้เขา พยายามที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้คุณอยู่ มันเหมือนกับว่าใจของคุณน่ะ คิดอีกแบบนึง แต่แสดงพฤติกรรมอีกแบบนึงนะคะ ใจของเราคิดถึงเขารักเขาเสมอ แต่เราต้องพยายามหักห้ามใจ พยายามหันหลังให้เขาตลอดเวลา ถ้าเจอกันในจากที่ทำงานก็คือเหมือนกับว่าเราคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นเอง พยายาม move on พยายามหาคนใหม่ๆเข้ามา เอ่อ พูดคุย เข้ามาเยียวยาจิตใจตัวเอง หมายความว่า เอ่อ เผื่อว่า คนที่เข้ามาเนี่ยจะช่วยทำให้เราลืมคนนี้ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ ในตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงของการ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจกัน เขาก็ไม่เข้าใจคุณ เขาก็เป็นคนที่ดื้อด้วย เอ่อ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีเหตุผลด้วย เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เขาก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกัน ออกแนวเด็กๆนะคะ ออกแนวเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็โกรธเหมือนกันแหละ แต่สถานการณ์ของคุณนั้นยังทำอะไรกันไม่ได้ เขายังไม่ตัดสินใจว่าจะเลิกกับคุณเด็ดขาดหรือชัดเจนนะ เขาก็ยังเหมือนกับว่ากำลังชั่งใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราเนี่ย ในบางครั้งเขาก็ดูเหมือนกับว่า หึงหวงคุณนะคะ ยังมีอารมณ์นั้นอยู่ แต่อย่างว่าแหละเนาะ เขาเป็น The Emperor เป็นชาวราศีเมษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เขาก็เลยแสดงอะไรออกมาได้ไม่มากนั่นเอง หรือไม่ก็เขาก็พยายามแสดงตัวตนเป็น The Emperor พยายามนิ่ง พยายามเงียบ พยายามเป็นผู้ใหญ่เก๊กท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของเขาไป จริงๆ คนนี้ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ มุมดีของเขาก็มี แต่เพียงแค่ว่านิสัยของเขาค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์เท่านั้นเอง เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงง่าย อารมณ์แปรปรวน เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เป็นนะคะ เอ๊ยยังไง ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะพยายาม อ่า ถอยห่างกันก่อน แล้วค่อยกลับมาใหม่ โอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่ามา มาคุยกันเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย มันมีสูงมากเลยนะ เพราะว่ามันยังมีไพ่คู่รักเกิดขึ้นไง ไพ่ความรู้สึกที่ที่ตรงกัน ต่างคนต่างรัก แต่เพียงแค่ว่าเรานั้น มันมีปัญหาต่อการเป็นในเรื่องของการที่ อาจจะพูดไม่เข้าหูไหม เป็นคำ เป็นการสื่อสารที่มัน ยังไงล่ะ การสื่อสารบกพร่องไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดจาก้าวร้าว พูดจาทิ่มแทงจิตใจ ให้อีกคนนึงเสียความรู้สึก อะไรอย่างงี้เนาะ อืม เขาก็เป็นคนที่รักใครรักจริงอยู่นะ ชาวราศีกันย์ ตอนนี้เขาก็ยังเสียความรู้สึกกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลย จะเป็นยังไงอะ คือลักษณะเหมือนกับว่าต่างคนต่าง รู้สึก อยากที่จะให้ ให้ ให้มันมีอะไรที่ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่านี้อยู่ แต่มันมันติดที่เขาเรียกว่าความทิฐิอีโก้ ทั้งเราและเขาหรือเปล่า อีกคนนึงก็เงียบ อีกคนนึงก็หันหลังให้ เฉยเมย เย็นชา อีกคนนึงก็ติดอีโก้ ติดความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวของตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย คุยกันไม่เข้าใจกันสักทีไง แล้วก็บล็อกกันด้วย อีโก้แรงมากเลย แต่มีไพ่พระขึ้นมานะคะ มีไพ่พระขึ้นมานั่นหมายความว่า ในวันใดวันหนึ่ง ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย หรืออาจจะเลยไปนิดนึงนะคะ จะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้น จะมีการปล่อยวาง หรือไม่ก็จะเป็นเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ สิ่งที่แล้วมาก็ปล่อยให้มันแล้วไป เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันไหม เหมือนจะเป็นอย่างนั้น เหมือนจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ของเรา เพราะว่ายังไงล่ะ อืม มันมีความรักในนี้ด้วยอะค่ะ มันมีความเป็นเนื้อคู่กันในนี้ด้วยไง ก็เลยว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราจะต้องไม่เข้าใจกันหรือเปล่า นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เราจะต้องเจอ เขาเรียกว่าเจอบททดสอบในเรื่องของความรักหรือเปล่า ดูซิว่าคุณจะรักกันมากแค่ไหน ดูซิว่า เอ่อ คุณจะจับมือกันแน่นแค่ไหน ความรักมันจะต้องมีอุปสรรค มีปัญหาทุกคู่นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเป็น เป็นบททดสอบให้กับคุณและคนรักว่าจะ มั่นคงในความรู้สึกมากแค่ไหนนั่นเองนะคะ มันไม่ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกคู่นะคะ กว่าจะลงเอยกันได้ กว่าที่จะเป็นครอบเป็นครัวกันได้ ต้องผ่านอะไรที่มันมาเยอะด้วยกันมากๆนะคะ ขอดูความรู้สึกจริงๆนะคะ เขาเสียใจ เขาเสียใจนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็เหมือนกับว่า พยายาม move on ด้วยเช่นกัน เขาเจ็บหนักมากเลยอะ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาเจ็บกว่าคุณน่ะ หนักกว่าคุณนะ ชาวราศีกันย์ หวังว่าถ้ามันจะจบจริงๆเนี่ย ขอให้จบลง ด้วยความเข้าใจกัน และเขาก็ยังรักคุณเสมอ นะคะ วันใดวันหนึ่งเขาก็หวังนะว่าเราจะเข้าใจกัน จะมีการให้อภัย จะมีการให้โอกาส หรือไม่ก็กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเหมือนกับคิดว่าจะทำให้มันดีกว่าเดิม จะทำให้มันดีกว่าเก่า จะเอาใจใส่ให้มากกว่านี้ อันนี้ในความคิดของเขานะ แต่มันยังไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้ก็คือเวลาช่วงของการทิฐิต่อกันอะไรอย่างเงี้ย การหันหลังให้กัน แต่เชื่อเถอะว่า เอ่อ ยังไงซะ ถ้าใจของคุณตรงกัน ใจของคุณรักกันเนี่ย มันจะมีแรงดึงดูดที่ดึงเข้าหากัน ที่ให้ ให้เราไปห่างกันแค่ไหนก็ต้องวนกลับมาหากัน เพราะว่า เขาเรียกว่า แรงดึงดูด นะคะ ในความเป็นเนื้อคู่ ในความเป็นคนรัก มา ท่านที่มามาหายหายเป็นยังไงบ้าง คลุมเครือกันต่อไปนะคะ ไม่ได้เลิกขาด ยังมีการไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลุมเครือคลุมเครือกัน แต่ก็จะมีการที่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือยังมีความรักอยู่ในนี้ด้วยแหละ เออ ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนี้ด้วย แต่มันต้องแบบว่า เอ่อ ไปไปมามา เพราะว่ายังติด The Devil ไง ความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน อะไรที่มันขมุกขมัวด้วย แต่ก็ไม่สามารถที่จะเลิกขาดได้นั่นเองนะคะ ไพ่แห่งความรักเกิดขึ้นชาวราศีกันย์นะคะ เอ่อ จะเป็นช่วงบททดสอบไหม ในช่วงนี้ ต่อไปเนี่ยนะคะ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย คุณจะรักกันมากขึ้น หรือว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเลยด้วยซ้ำ มันมีความห่วงหาอาทร มันมีความ ความรู้สึกดีๆอยู่ในนี้ค่อนข้างที่จะมาก นะคะ อ่ะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ชาวราศีกันย์เนาะว่าที่ผ่านมาเรื่องไม่ดีกับเรื่องดีอันไหนมันเยอะกว่ากัน ถ้าเราเพิ่งจะคบกันลองให้ให้โอกาสกันดูไหม ลองปรับลองจูนกันอีกทีหนึ่งไหมนะคะ เนี่ยเป็นไพ่พระก็คือเขาเรียกว่า ปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจที่มัน ที่เราเอาแต่ใจมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วย หวังที่จะเอาชนะเขาก็ก็ว่ากันไปนะคะ ทิฏฐิทิฏฐิอีโก้แรงเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีพฤษภก็มาด้วย ธาตุลมนะคะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ เออ คู่กรรมกันเนาะ ยังไงซะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ สรุปเนี้ยคือว่าโอกาสที่จะได้กลับมา return กัน กลับมาสะสางปรับความเข้าใจกันนะคะ มีค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะคุณเขาเรียกว่า judgment ข่าวสารที่คุณรอ สิ่งไหนที่คุณรอ นะคะ คุณจะได้รับ การปลดปล่อย จากความขมุกขมัว จากความกดดันอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับการปลดปล่อย นะคะ เพราะว่ายังไงซะ มันเป็นในเรื่องของ เอ่อ บุพเพด้วยนะคะ บุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการเป็นเนื้อคู่ อาจจะเป็นคู่บุญคู่กรรมก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยยังไงซะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันพูดคุยกันเคลียร์ปรับความเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ จากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นเนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญปฏิบัติธรรมด้วย ทำใจให้ร่มๆเย็นๆนะคะ มีสติให้มากๆหน่อย อย่าเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจตัวเองเลยนะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง ไพ่ก็เตือนขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เอาล่ะก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ บางครั้งอาจจะช่วยให้คุณเห็นทางออกอะไรได้บ้าง หรือว่าสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเอง ส่วนท่านใดอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ได้ฝากดีไลน์ที่ใต้คลิปไว้นะคะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ